สรุปวิธีปูหญ้านวลน้อยด้วยตัวเองง่ายๆ EP นี้ห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ พบกับผมเจและช่อง TalkKubSuan เช่นเคยครับ EP นี้เราจะมาแชร์เทคนิควิธีการปูหญ้านวลน้อยแบบมืออาชีพ แบบมืออาชีพที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้ง่ายๆครับ EP นี้นะครับเราจะรวมความรู้เกี่ยวกับหญ้านวลน้อยครับตั้งแต่การเลือกใช้หญ้าให้เหมาะกับสถานที่ใช้งานและการดูแลรักษาหลังปลูกให้คงความสวยงามไปยาวๆครับอันดับแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับหญ้านวลน้อยกันก่อนครับ หญ้านวลน้อยนะครับนับเป็นหญ้าพื้นเมืองของประเทศไทยที่นิยมปลูกมากสุดก็ว่าได้ครับซึ่งคุณลักษณะของหญ้านวลน้อยแล้วเขาจะชอบแดดจัดซึ่งเหมาะกับแดดเมืองไทยมาก
มากมากมาก
ลักษณะของลำต้นแข็งแรงป้องสั้นยืดหยุ่นได้ดีใบสีเขียวๆอ่อนคล้ายๆหญ้าญี่ปุ่นครับ แล้วใบของเขานะครับไม่แข็งกระด้างไม่ระคายผิวสามารถทนแรงเหยียบย่ำได้ดีครับ
จึงเหมาะสำหรับใช้ปูสนามหญ้าทั่วไปครับ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา สวนสาธารณะ สวนหย่อมหน้าบ้าน และตามสถานที่ราชการต่างๆครับ
มาถึงเรื่องการคำนวณพื้นที่และการคำนวณหญ้าที่จะมาใช้ในหน้างานครับ ปกติแล้วนะครับหญ้าที่เราซื้อกันตามท้องตลาดเราจะปูกัน โดยซื้อหญ้าเป็นแผ่น 1 แผ่นจะมีความกว้างที่ 50เซนติเมตรครับยาวอยู่ที่ 1 เมตรครับซึ่งถ้าเราใช้ 1 ตารางเมตร ก็เท่ากับเราต้องใช้ 2 แผ่นนั่นเองครับ ราคาขายปลีกหญ้านวลน้อยก็ตกอยู่ที่ 25-30 บาทครับต่อตารางเมตร โดยทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เพื่อนๆอยู่ด้วยนะครับ ราคาหญ้าตามท้องตลาดก็จะขึ้นอยู่กับค่าขนส่งนั้นๆที่มาจากไร่หญ้าครับผม ตอนนี้เราคำนวณค่าหญ้าคำนวณพื้นที่ตารางเมตรที่จะใช้ในงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างสำคัญที่จะต้องใช้ในงานก็คือ ดินปลูกนั่นเองครับ เราจะใช้โรยหน้าดินก่อนปูหญ้าครับ ดินปลูกที่เหมาะกับการปลูกหญ้านะครับ ผมแนะนำว่าต้องไม่มีส่วนผสมของมูลสัตว์ครับ เพราะอนาคตนะครับจะมีวัชพืชจากมูลสัตว์ที่เติบโตมาครับ เช่น ปุ๋ยขี้วัว เพราะอะไร เพราะวัวกินหญ้าและมูลของวัวที่ได้ก็จะเป็นแหล่งกำเนิดชั้นเยี่ยมของวัชพืชเลยครับ ปัจจุบันนะครับดินถุงตามท้องตลาดมีให้เลือกหลายสูตรมากๆ วิธีเลือกใช้เพื่อนๆก็ต้องอ่านรายละเอียดข้างถุงนะครับว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างเหมาะกับพันไม้ที่เราจะปลูกหรือเปล่า พื้นที่ 2 ตารางเมตรเฉลี่ยใช้ประมาณ 1 ถุงครับ ราคาตามท้องตลาดนะครับดินปลูกก็จะตกอยู่ที่ 10 ถึง 20 บาทต่อถุงครับตามคุณภาพของดินเลยครับและอย่างสุดท้ายที่ต้องเตรียมคือทรายขี้เป็ดหรือทรายถมนั่นเองครับหาซื้อได้ง่ายๆตามร้านวัสดุก่อสร้างครับแต่ถ้าหน้างานเพื่อนๆดินเป็นดินร่วนอยู่แล้ว ระดับดินได้ระดับที่ต้องการแล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ทรายเข้ามาปรับเพิ่มได้ครับ มาที่การเตรียมหน้าดินก่อนปูหญ้าครับ ต้องถางวัชพืชให้ออกหมดเสียก่อนครับ จากนั้นเราก็ปรับหน้าดินให้เรียบสม่ำเสมอ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อครับเพื่ออะไร เพื่อกันรากหญ้าไม่ประกบกับหน้าดินทำให้บริเวณนั้นอาจจะเหลืองและหญ้าอาจจะตายได้ครับ ฝากไว้อีกหนึ่งอย่างที่ห้ามลืมนะครับ ขั้นตอนตอนที่เราปรับหน้าดินครับ ต้องกำหนดระดับพื้นลาดจากสูงไปต่ำให้นำไปสู่ท่อหรือท่อระบายน้ำครับ เพื่ออนาคตนะครับ พื้นที่ของบ้านคุณลูกค้าจะไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังบริเวณนั้นอาจจะทำให้หญ้าและต้นไม้บริเวณนั้นเน่าตายไปได้ครับตอนปรับดินนะครับ ควรเกลี่ยหน้าดินให้ระดับต่ำกว่าที่ต้องการเล็กน้อยครับ เพื่อต่อไปพอเราปูหญ้าเสร็จแล้วหญ้าที่เราปูได้ระดับก็จะสวยพอดีกับขอบพื้นสวยงาม และหลังจากที่เราปรับระดับดินได้ที่แล้ว เราก็โรยปุ๋ยดินปลูกให้ทั่วบริเวณที่เราจะปลูกหญ้าครับ ระหว่างการปลูกนะครับ เราก็จะเจอส่วนเว้าส่วนโค้งของพื้นที่ครับ เราสามารถใช้นี่เลยง่ายๆกรรไกรครับกรรไกรสามารถตัดขาดหญ้าขาดได้ครับ ไม่แข็งไม่เหนียวใช้ได้ครับ จากนั้นเมื่อเราปูหญ้าเต็มพื้นที่แล้ว เราก็ใช้นี่ครับลูกกลิ้ง ใช้เพื่อกลิ้งกดทับหญ้าให้หญ้าแน่นติดกับดินครับ แต่ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนไม่มีเครื่องกลิ้งนี้ เราก็ใช้หน้าจอบของจอบถางหญ้าเนี่ยครับตบเข้ากับดิน กดกดอัดอัดเต็มบริเวณพื้นที่ไปเรื่อยๆ ก็ได้เช่นกันครับ หลังจากบดทับหญ้าให้ติดแน่นกับดินแล้ว เราก็รดน้ำให้ชุ่มไปเลยครับน้ำชุ่มๆประมาณ 2 อาทิตย์ครับ เพราะช่วงนี้หญ้าต้องการน้ำค่อนข้างมากครับ เป็นนั้นเสร็จวิธีการปลูกหญ้าครับ ต่อไปเป็นวิธีการดูแลหญ้ายังไงให้อยู่สวยคงอยู่กับเราสวยงามไปหลาย ๆ ปีครับ สิ่งสำคัญในการดูแลหญ้าให้คงความสวยงามอยู่เสมอก็คือการรดน้ำนั่นเองครับ การรดน้ำควรรดในช่วงเช้าไม่ก็เย็นที่แสงแดดไม่จัดครับ เพราะถ้าเรารดในเวลาที่อากาศร้อนจัดรากจะขาดอากาศครับ ไม่สามารถดูดน้ำไปเลี้ยงลำต้นหญ้าอาจจะตายได้ครับ นอกจากนี้การรดน้ำให้หญ้าสวยแล้ว การตัดหญ้าก็สำคัญด้วยเช่นกันครับ การตัดหญ้านะครับจะทำให้หญ้าแน่นสวยงามขึ้นนะครับ เวลาในการตัดหญ้าจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 สัปดาห์ต่อครั้งได้ครับหญ้านวลน้อยนะครับควรตัดให้ความสูงอยู่ที่ 0.5 ถึง 1 นิ้วครับผม หวังว่า EP นี้จะทำให้สนามหญ้าหน้าบ้านของเพื่อนๆ สวยถูกใจ เป็นพื้นที่นั่งเล่นพักผ่อนทำเองง่าย ๆ ในงบประหยัดครับ แล้ววันนี้ผมเจ และช่อง TalkKubSuan ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตาม EP หน้าของพวกเราทีมงานบ้านสวนแลนด์สเคปด้วยนะครับ สวัสดีครับ